อ่าอัดแล้ว อ่ะเราเสือถือไว้ ถือถือแนวนี้นะ ห้ามแทงนะ เออ อ่ะ ขึ้นมาเลย ถือตรงๆนะ พร้อมยัง
ไปทางมือไปทางไปทางตัวไอ้เผากุงกะ
ก็ช่วยกันยก เออยกอุ้ยถ่ายรถบ้างถ่ายข้างหน้าบ้างเตรียมนะรถจะออกแล้วนะ
จะบันเลย
โอ้
บันเลย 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 บันมันเลยกันนี่
เฮ้ยเดินทางดีๆทำไมไม่ไป
ก็คงไปต่อไปก็ โอ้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 
มาแล้วนะซิ่งแล้วนะ
เออ
แล้วก็ ยกไกลๆเลยสิ ไม่ยกไปข้างหลังดิ เออไม่หันมาข้างหน้า เออไปยก ไม่หันเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ไกลยกดีๆ ไม่ถ่ายตรงนี้ไง เออ ตั้งตรงหันมาทางหน้าดิ เออ พูดช้าๆ พูดช้า
มาตอนนะคะ
ๆอ่า เออนี่จะเป็นพม่าทุกวันแล้ว ไทยไทย ได้ ถ่ายดีๆ อย่ามาถ่ายหัวร้านกันถ่ายดี ถ่ายดีๆ แล้วสวย ถ่ายทำได้ จะมาถ่ายหูฉันทำไมเนี่ย ถ่ายโน่นเนี่ยเห็นไหมถ่ายวิวสวยๆเออ บรรยายอันนี้เราจะมาไล่กาแฟนะคะ
อันนี้ผมจะ
เฮ้ยไม่ใช่ไล่สตรอเบอรี่หันหน้าไปโน่นหันหน้า
วันนี้ผมจะวางอ้อยสตรอเบอรี่นะครับ
ถ่าย โน่นถ่าย เออ ก็จะมากำนมฉัน วะ บ้าดิ ก็สวย มา เฮ้ยช่วยมันรถเขา
เออ
บ้าหรือ บ้าจริงๆเลยมากำนมฉัน ลองไปเลย อ่าปิดเครื่องปิดเครื่อง
ปิดเครื่องยังไงอ่ะ
วันนี้จะพามาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่อ่ะก็สวย แนะนำตัวเองซิเป็นไกด์ฮะ
สวัสดีครับผมมาสตรอเบอรี่นะครับ
หันหน้ามาหน่อยดิ หันหน้ามาหน่อยสิเธอ
สวัสดีครับผมมาซื้อไร่สตรอเบอรี่นะครับ
<laughs> ไร่สตรอเบอรี่ใครคะ ไร่สตรอเบอรี่ใครคะ
คุณแม่เอครับ
คุณแม่เอคือใคร
ก็คุณแม่เอนะครับ
อ่าทีนี้เรา
วันนี้จะไปแล้วนะคะ
ทีนี้ทีนี้เรามาถึงปากทางแล้วอ่าเราจะลงไร่ ไร่สตรอเบอรี่นะครับเดินระวังระวังนะคะ อ่าไกด์นำหน้าดีๆโอ้เขากินไม่เผื่อกันเลยอะ เธอนี่ โอ้เตะก้นเตะก้นเตะก้น <laughs> โอ้ย เธอนำหน้าฉันยังไง อ๋ออันนี้คือไร่สตรอเบอรี่
นี่นะคะไร่สตรอเบอรี่คุณคุณกรุงนี่นะคะคุณกรุงนี่นะคะลื่นนะคะ เร็วค่ะฝนจะตกอีกแล้วนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
เสียละ
เฮ้ย ใครวะ
ไม่มีใครหรอกว่า
เสื้อฟ้านี่ใครวะ ฮะ
ไม่มี ก็แค่เป็นของเล่น